สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่ทั้งดูสดและก็ดูย้อนหลังทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ มันจะมีอยู่ patch หนึ่งนะครับที่ The Bite นะครับมีบั๊กอยู่บั๊กหนึ่งนะครับ นั่นก็คือมันจะนับเซอร์ว่าเป็น object ครับผม ปกตินะครับ เวลาที่เราพุ่งไปใช่ไหมครับ เราจะไหลผ่านตัวเซอร์ไปเลยเหมือนว่าเซอร์เป็นสิ่งที่ชนไม่ได้นะครับ แต่ว่าใน patch นี้นะครับ มันทำให้เซอร์นะครับกลายเป็น object นั่นก็คือว่าเราสามารถ bump หรือว่าไปกระแทกชิ่งใส่เซอร์ได้นะครับ มันทำให้เวลาที่เซอร์มันเบียดบังข้างหน้าเราครับ เราจะไม่สามารถกดพุ่งออกไปได้ นะครับ และในคลิปนี้นะครับมีเซอร์อยู่หลายคนนะครับที่รู้บั๊กนี้นะครับผม แล้วก็ใช้บั๊กนี้กับผมนะครับ มันทำให้เกิดความยากลำบากในการเล่นเป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่าเกมจะเป็นยังไงนะครับ เชิญไปชมกันได้เลยนะครับผมไปเลยจ้า แล้วมึงก็ใช้บั๊กอย่างเดียวเลยไอ้หน้าหีนี่เดี๋ยวโดนกูตบกระบาลละกูขมับแม่งเลย ไอ้สัตว์ โรงฆ่าสัตว์ว่ะ ไป ยากไงคือเมื่อกี้ พลาดเข้าไปแล้วเจ๊งกระบง Let's try เฮ้ยไม่โดนว่ะ เฮียเส้นบากุยแล้วไอ้หน้านี่ สันดานหมาจริงเหมือนกูเลย Bitch up with the big flash โอ้ยเอ้าแล้ววิ่งมาหากูทำไมอะอะไรวะน่า วิ่งฉีกมาเป็นตัวฟรีเลยเมื่อกี้ เลิกเล่นเกมหมา วาโลหมากว่าน้อง สาระ อันนี้ตาทายแล้วเดี๋ยวลงแล้วไปนอนเดี๋ยว ง่วง พรุ่งนี้ตื่นมาทำงานเว้ย นอนเถอะเอ้ยแบมมาดิเพื่อน เฮ้ยเนียนกิฟเลยว่ะ อุ้ย ไปเราแบมมาหาเพื่อนรักได้เลย ช่วงนี้เล่น FiveM นี่ใช่ไหม เพื่อนกูไม่แตกเลยเดดบาย เพื่อนกู FiveM ยาวๆ แล้วมึงก็ใช้บั๊กอย่างเดียวเลย เดี๋ยวโดนกูตบกระบาลละกูขมับแม่งเลย
กวนตีนขมับแม่ง
มันไส้แล้วอะไรวะ อุ้ยแค่นิดเดียวเอง ถ้าหันขวานิดหน่อยก็ได้ละ เครื่องไวจัง เฮ้ยพลาดว่ะ เล่นแต่บั๊กแม่งเฮ้ย หมันไส้ว่ะ ไอ้เปรตพวกนี้แม่ง ตัวล่อ ผมเห็นแล้วครับอยู่ข้างบ้าน น่าจะตายแล้วไหม ไว้ ตกใจเฮีย <laughs> ไว้ไก่ ไอ้พวกใช้บั๊กนี่มันน่าตบกระบาลจริง
ขมับแม่ง
ไอ้พวกนี้มันแบบ จ้องจะใช้เลยเนอะป่ะ ไร้กาจจริงๆนิดเดียว เดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปก่อนเอาป๊อปไปกระทืบเครื่องก่อนครับอย่าไปซีเรียสไล่มาก เราใจเย็นนะ เชื่อไม่ทันด้วย ไม่น่ากลัว ไอเนี่ยตายถ้าไม่บล็อกตายนะ เฮ้ยเหี้ยกดผิด อ้าว กลายเป็นดีเฉย ไอเนี่ยตายครับ นี่พวกแม่งสรรหาใช้แต่บั๊กแม่งเอ้ย ขมับแม่ง เดี๋ยวก็รู้นะ เห็น เอ้า อะไรวะน้า The end ไอ้เหี้ยสรรหาใช้แต่บั๊กไม่แห้งเลย ไอ้พวกไร้กาด เร็วจริงๆ อ้าวอยู่ข้างในเหรอ อ๋อลืมไปลมข้างในนะว่ะ ไหนวัดดวงดิ หนึ่ง สอง สาม โอเค สรรหาใช้กันแต่บล็อกเร็วจริงๆ เฮ้ยกระต่ายอะไรจะไปแล้วโอ้